ดำนะคะองุ่นเล็กมากๆเลยนะคะ กัญญาได้จากเพื่อนที่ทำงานมานะคะ เพื่อนบอกว่าเปรี้ยวมากกัญญาเธอนำไปทานได้เลยไม่ต้องห่วงสันเพื่อนว่ากัญญาก็นำใส่เลยนะคะ ก็จะเด็ดใส่ทีละชิ้นนะคะเพื่อนๆ อุ้ย ถูกใจกันแล้วนะจ๊ะเด้อ เป็นตะแซ่บงานไม่ทานนะคะ เปรี้ยวเขาทานไม่ได้ แต่กัญญาชอบมากเลยนะคะ กัญญาก็จะมานำรับประทานกับน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มเม็ดนะคะ ลงในถ้วยก็ จะครบ 3 นาทีแล้วนะจะเดินกว่าจะมาทุกการคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ กัญญาขอทานต่อแล้วนะคะบ๊ายบายนะจ๊ะเด้อ ขอบคุณค่ะ ไม่ใช้นะคะ แล้วก็ข้าวคั่วนะจ๊ะเด้อ เพื่อนๆจะเห็นบ่เห็นบ่ วิหน้าตาน่ารับประทานแล้วก็เผ็ดจี๊ดจ๊าดมากเลยนะคะ นี่ขอบอก ขอบคุณ เพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชม แล้วก็เมล็ด3ชิ้นข้างในนะคะ3เม็ดนะจ๊ะเด้อ1ลูกมี3เม็ดข้างในนะจ๊ะเด้อเมล็ดเขาแต่กัญญาคือไม่เป็นไรกัญญาทานได้ข้างในไม่เป็นไรก็จะไม่ใช้นะคะ แล้วก็ข้าวคั่วนะจ๊ะเด้อ เพื่อนๆจะเห็นบ่เห็นบ่ วิหน้าตาน่ารับประทานแล้วก็เผ็ดจี๊ดจ๊าดมากเลยนะคะ นี่ขอบอกนี่ แต่แซ่บด้วยจ้ะเด้ออุ้ยน่ารับประทานกัญญาก็แบบว่า ใช้ทั้งพวงเลยนะจ๊ะเด้อเนาะเยอะมากมี3พวงนะคะเพื่อนๆมีไม่ใช้นะคะ แล้วก็ข้าวคั่วนะจ๊ะเด้อ เพื่อนๆจะเห็นบ่เห็นบ่ วิหน้าตาน่ารับประทานแล้วก็เผ็ดจี๊ดจ๊าดมากเลยนะคะ นี่ขอบอก โอ้ย แซ่บ โอ้เอ็ดนะคะ ลงในถ้วยก็ จะครบ3นาทีแล้วนะจะเดินกว่าจะมา คืนนี้ค่ะเพื่อนๆคะไม่ได้นอนแน่ เข้าห้องน้ำ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะมีห้องน้ำที่บ้านไม่เป็นไรนะคะ ค่ะกัญญาก็นำใส่เลยนะคะ ก็จะเด็ดใส่ทีละชิ้นนะคะเพื่อนๆอุ้ย ถูกใจกันแล้วนะจ๊ะเด้อ เป็นตะแซ่บงานไม่ทานนะคะ เปรี้ยวเขาทานไม่ได้ แต่กัญญาชอบมากเลยนะคะ กัญญาก็จะมานำรับประทานกับน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้ม ขอบคุณ เพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชม แล้วก็ เปรี้ยวกัญญาก็นำใส่เลยนะคะ ก็จะเด็ดใส่ทีละชิ้นนะคะเพื่อนๆอุ้ย ถูกใจกันแล้วนะจ๊ะเด้อ เป็นตะแซ่บนำไปทานได้เลยกัญญาก็ชอบมากเปรี้ยวๆเพราะว่าเพื่อนที่สีหน้า อุ้ยเพื่อนๆอุ้ยน่าอร่อยจังเลยนะคะทานกับกัญญาบ่เพื่อนๆน้ำลายไหลแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วกัญญาก็นำใส่เลยนะคะก็จะเด็ดใส่ทีละชิ้นนะคะเพื่อนๆอุ้ยถูกใจกันแล้วนะจ๊ะเด้อ เป็นตะแซ่บ ขอบคุณ เพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็กัญญาก็นำใส่เลยนะคะก็จะเด็ดใส่ทีละชิ้นนะคะเพื่อนๆอุ้ย ถูกใจกันแล้วนะจ๊ะเด้อ เป็นตะแซ่บ นี่ ตะแซ่บนะจ๊ะเด้ออุ้ยน่ารับประทานกัญญาก็แบบว่า ใช้ทั้งพวงเลยนะจ๊ะเด้อเนาะเยอะมากมี3พวงนะคะเพื่อนๆมีค่ะเพื่อนๆทานกับกัญญาไหมคะน่าอร่อยจังเลยนะคะ ก็ต้องแกะทีละลูกนะคะ เป็นตาแซ่บไปค่ะเด้อหิวไหมหิวไหม ทานเข้าไปค่ะคือทานอะไรคะ กัญญาจะมาทานผลไม้ค่ะเพื่อนๆจ๋าผลไม้งามไหมงามบ่คะ นี่คือองุ่น เปรี้ยวแต่อร่อย อร่อยค่ะ ไม่เยอะ เคี้ยวกับแก๊บกับแก๊บนะคะเพื่อนๆเนาะ อุ้ยเนาะเป็นตะแซ่บเลย3พวงนะคะ3พวงนะจ๊ะ ก็ใช้พวงนี้ทั้งพวงเลยเนาะ เอ้ยน่าอร่อย เปรี้ยวค่ะ เปรี้ยว แซ่บมากๆกันเพื่อนแต่เปรี้ยวอ่ะขออีกคำหนึ่งคำสุดท้าย คิดลูกเดียวพอ ลูกใหญ่ๆแล้วก็เผ็ดด้วยค่ะเพื่อนๆทานกับกัญญาไหมคะน่าอร่อยจังเลยนะคะ ก็ต้องแกะทีละลูกนะคะ เป็นตาแซ่บไปค่ะเด้อหิวไหมหิวไหมกัญญาก็นำใส่เลยนะคะก็จะเด็ดใส่ทีละชิ้นนะคะเพื่อนๆอุ้ยถูกใจกันแล้วนะจ๊ะเด้อ เป็นตาแซ่บแล้วนะคะ สักลูกไหมคะ สักช้อนไหมคะเพื่อนๆไม่ใช้นะคะแล้วก็ข้าวคั่วนะจ๊ะเด้อ เพื่อนๆจะเห็นบ่เห็นบ่ หน้าตาน่ารับประทานแล้วก็เผ็ดจี๊ดจ๊าดมากเลยนะคะนี่ขอบอก โอ้ย แซ่บ โอ้ อุ้ยเพื่อนๆจ้าโอ้ยทานแล้วนะจ้า เปรี้ยวปากใช่ไหมล่ะคะมาทานกับกัญญาบ่ทานด้วยกันได้นะคะเพื่อนๆจ้ามาทานกับกัญญานะคะแค่แกะมาแล้ว อุ้ยเพื่อนๆจ้าโอ้ยทานแล้วนะจ้า นำไปทานได้เลยกัญญาก็ชอบมากเปรี้ยวๆเพราะว่าเพื่อนที่ท่านจ้ามาดูกันนะคะว่ากัญญาจะทานอะไร ทานอะไรเล่าเธอถึงได้งามแสนงามงามเลิศวิไลนะคะ เคี้ยวกับแก๊บกอบแก๊บนะคะเพื่อนๆเนาะ อุ้ยเนาะเป็นตาแซ่บเลยงานไม่ทานนะคะเปรี้ยวเขาทานไม่ได้แต่กัญญาชอบมากเลยนะคะกัญญาก็จะมานำรับประทานกับน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มเพื่อนๆจ้า กัญญาคิดว่ากัญญาจะใส่แบบว่า หัวหอมนะคะแต่กัญญาบอกว่าหิวมากไม่ไหวรอไม่ไหวนะคะต้องทานเลยได้องุ่นดำนะคะองุ่นเล็กมากๆเลยนะคะกัญญาได้จากเพื่อนที่ทำงานมานะคะ เพื่อนบอกว่าเปรี้ยวมากกัญญาเธอนำไปทานได้เลยไม่ต้องห่วงสันเพื่อนว่ากัญญาก็นำใส่เลยนะคะ ก็จะเด็ดใส่ทีละชิ้นนะคะเพื่อนๆ อุ้ย ถูกใจกันแล้วนะจ๊ะเด้อ เป็นตะแซ่บ โอ้ย แซ่บ โอ้ แซ่บมากๆกันเพื่อนแต่เปรี้ยวอ่ะขออีกคำหนึ่งคำสุดท้าย คิดลูกเดียวพอ ลูกใหญ่ๆแล้วก็เผ็ดด้วย คืนนี้ค่ะเพื่อนๆคะไม่ได้นอนแน่ เข้าห้องน้ำ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะมีห้องน้ำที่บ้านไม่เป็นไรนะคะ ทาน เปรี้ยวแต่อร่อย อร่อยค่ะ ไม่เยอะ ทุกการคอมเมนต์นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ กัญญาขอทานต่อแล้วนะคะบ๊ายบายเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ มากเลยมีในด้วยนะคะเนี่ยคำว่าในภาษาอีสานนะคะหรือว่ามีเมล็ดนะคะ1ชิ้นก็จะมีเมล็ด3มี อร่อยค่ะ แซ่บ โอ้ย แซ่บ โอ้ทุกการคอมเมนต์นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ กัญญาขอทานต่อแล้วนะคะบ๊ายบายเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะเพื่อนคนนั้นนะคะที่นำมาให้กัญญาได้รับประทานวันนี้เด้อจ้าเด้อและก็ได้มาทำคลิปนะคะเนาะก็เปรี้ยวปากใช่ไหมล่ะคะมาทานกับกัญญาบ่ ทานด้วยกันได้นะคะเพื่อนๆจ้ามาทานกับกัญญานะคะแค่แกะเมล็ดงานไม่ทานนะคะเปรี้ยวเขาทานไม่ได้แต่กัญญาชอบมากเลยนะคะกัญญาก็จะมานำรับประทานกับน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้ม อุ้ยเพื่อนๆจ้าโอ้ยทานแล้วนะจ้า งานไม่ทานนะคะ เปรี้ยวเขาทานไม่ได้ แต่กัญญาชอบมากเลยนะคะ กัญญาก็จะมานำรับประทานกับน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มค่ะเพื่อนๆล่ะคะน้ำลายไหลหรือยัง <laughs> คือน่าอร่อยจังเลยนะคะเนี่ยกัญญาจะชิมแล้วนะคะ มาชิมด้วยกันค่ะเพื่อนๆ4ชิ้นไปเลยนะคะ4ลูกไปเลยรอบเดียวกัญญาก็นำใส่เลยนะคะ ก็จะเด็ดใส่ทีละชิ้นนะคะเพื่อนๆอุ้ยถูกใจกันแล้วนะจ๊ะเด้อเป็นตะแซ่บกัญญาก็นำใส่เลยนะคะ ก็จะเด็ดใส่ทีละชิ้นนะคะเพื่อนๆอุ้ยถูก